เซนครับ Official
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ นี่อยู่กับพวกผมชาว friendscraft นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ฉบับแบบ Among Us นั่นเองผมนะ ถ้าถามว่า Among Us คืออะไรทุกคนน่าจะรู้จักตอนนี้มันมาแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้มีใครบ้างครับผม มีเฟยเกมเมอร์ทีวีที่เป็นสีม่วงนะครับ
ครับ
คุณซีวิตที่เป็นสีสีสีฟ้า
สีฟ้า
ไฟโรนเอ่อสีขาวนะครับสีจ้าแล้วก็อลิสสีเขียวนะครับ โจสีน้ำเงินนะครับเอ่อพี่โต๊ดสีส้มนะฮะปลาสีชมพูนะครับ
อืม
ไอ้ตั้มไปไหน
<laughs> เอ้า
ไม่มีนะ มีแค่นี้นะมีแค่นี้
โอเคแล้วก็แดงก็คือไซโคนนี่ก็คือผมเองครับ แล้วก็อ้าวมึงใครเนี่ย
ผมไงผม
อ๋อแล้วก็เคียวยะคุงสีดำเองนะครับก็วันนี้เรามาทั้งหมดเก้าคนนะฮะก็วันนี้เราจะเล่นแบบ Minecraft ฉบับแบบ Among Us นั่นเองครับผมโอเคมาทุกคนนะก็ใครน่าจะรู้ทุกคนน่าจะรู้กติกาหมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะ let's go
มาเลยค่ะทุกคนเรามาเริ่มเกมกันนะคะคือโต้อยากจะบอกว่าโต้ค่อนข้างเสียเปรียบคนอื่นเพราะว่าโต้อะเออโปรแกรมค่อนข้างมันค้างอะค่ะทุกคนแต่โต้ไม่รู้ว่าทำไงหาได้โปรแกรมมันค้างอยู่นะคะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็อ่ะห้องไฟไปคือคล้ายๆเอ่อในเอ่อในตัวเกม What
เออทุกคนคะ
เจอศพเหรอครับ
ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ
ได้ศพที่ไหนครับ
บอกบอกศพด้วยครับ
อยู่ตรงสสต็อกค่ะ
สต็อกว่ะ
ใช่
สต็อกเหรอ
อ๋อทุกคนทุกทุกคนสามารถกด minimap เพื่อดู map ได้นะครับทุกคน
ใช่โคตรดีอ่ะโคตรดีโคตรดี
อ่าอยู่ตรงสต็อกนะ
อ๋อสต็อกคือข้างล่างสุดใช่ไหม
อ่าฮะ
ทางที่จะไปเออม่แใช่ไงตรงสต็อกก็น่าจะเป็น
นี่ไงข้างหน้าเราไงตรงนี้ไง
อือฮะ
ทางที่จะไปห้องอิเล็กอิเล็กทรอนิกส์อ่ะไอ
เออ
ไอห้องไฟอ่ะ เห็นศพ
เออ เออ
และคือเห็นคนล่าสุดที่เดินผ่านไป
อ๋อศพพี่โต๊ด
แบบเออที่เดินผ่านไป
คือใครครับ พี่โต้ได้พี่โต้ได้
ก็คือสีดำค่ะ
ใช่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 อ่ะอันนี้จริงๆฉันเห็น
ไม่ได้นะเคียวยะ
คือตอนนั้น
เคียวยะ
เห็นช่วงที่คุณกำลังวิ่งไปแล้วอ่ะกำลังเดินหนีไปแล้วตอนนั้น
คือ
เมื่อกี้ผมอยู่ห้องห้องห้องผมอยู่ห้องอันนี้ไอ้ลิกเตอร์ลิกเตอร์
ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวฉันฉันขออธิบายก่อนฉันขออธิบายก่อน
ศพได้ยังไงอยู่ข้างหลังคุณ
ฉัน
ทุกคนโหวตเลยต้องโหวตแล้วต้องโหวตแล้วโหวตคืออะ
เดี๋ยว
โอ้ย
ใจเย็นดิผมไม่เห็นศพเลย
เดี๋ยวหรือว่าหรือว่า skip ดีวะ
พี่ไม้
ชิบหายแล้ว
เราไม่รู้ไม่รู้
เราเราไม่เราไม่เราไม่รู้เหตุการณ์เหตุผลเหตุอะไรสักอย่างเลยอะโจ้เราอยู่สองคนไง
ใช่ไม่คือผมงงว่าพี่ทำ quest ไม่เป็นเหลืออะไร
เพิ่งทำ quest ตักน้ำเสร็จ
เรียบร้อยคือห้าโหวต
พี่ไม้
เฮ้ยเราแล้วเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคียะเป็นหรือเปล่านะมันเป็นโหมดโหมดใหม่
ไม่มีใครฟังฉันเลย แต่แต่เอาจริงๆโต้เห็นเคียวยะจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปห้องไฟแล้ว อยู่ up โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย up engine เหรอ up โอ๊ย up engine มาข้างบนนี่ทุกคนไปไปเราไปดีกว่า ต้องมีคนมุดท่อมาแน่เลยทุกคน มุดท่อมารอโต้อะไรเงี้ยโอเคนี้ได้อยู่นะ โอเค ใช้น้ำนะคะ วางใส่ให้เต็มเนาะรู้สึกนะอึ๊บเติมพลังงานอย่างนี้ โอเค โอ้โห ใครคิด quest เนี่ย เริ่มมากเลยอ่ะอึ๊บ แล้วก็เอาตรงนี้มาใส่ฮะเน่แล้วก็อีกสามอัน ปึ๊บ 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 อย่างนี้นะคะ โอเค โอ้ย quest เสร็จเรียบร้อยนะคะ เฮ้ย
เจอศพปลาครับผมอยู่ห้องเครื่องบินครับ
ผมก็เจอ
ล่าสุดใครอยู่ปลาฮะโจเจอเหรอพี่ไม่เห็นโจนะ
What
ไม่ผมเห็นพี่กดพอดี
อ๋อใช่เหรอใช่ป่ะ
อ๋อ
ถูกฮะ
โจ
ไอ้แต่แถวนั้นก็มีแค่สองคนนะ
โจจริงเหรอ
โจไปโจโจทางขวาหรือทางซ้าย
ไม่ผมอยู่ห้อง
ค่ะ
เพราะว่า
จริงหรือเปล่า
ผมผมอยู่ข้างหลังพี่ตะคนพี่พี่ตะโคนออกมาปุ๊บพี่กดพอดี
โจอยู่ทางขวาหรือทางซ้าย ใช่พี่มาปุ๊บ
มันห้องห้องตัวเอสอะห้องห้องตัวเอสอะ
พี่พี่อ่ะเมื่อกี้พี่ถือ minimap เว้ยพี่กำลังไปห้องเครื่องบินเพราะว่าห้องเครื่องบินอ่ะพี่ต้องไปทำ
โจ
quest ไง
บอกมาในมือมันคืออะไรเมื่อกี้
ไม่ผมออกมาพร้อมไม่ผมออกมาพร้อมพี่เพลงกับเนี่ย
โจ
ฮะ
ไอ้จ้าตอนก่อนออกมา
ใช่หรอแต่ว่าเมื่อกี้
ฮะ
ใช่ก่อนออก
มีทั้งหมด
แต่มึงแต่มึงแยกไปนะ
มาคือผมเจอสองคน
ไม่ไม่ฟังฟัง
มึงออกมาห้อง
ก็แยกออกมาไง
ฟังตอนแรกเว้ยตอน
ไปแยกไป
แล้ว
แรกอยู่ทั้งหมดสี่คนตอนแรกเราอยู่สี่คนมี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 จ้ามีเพลงมีเราใช่ไหมแล้วก็มีปลาใช่ไหมสี่คนนะ
เออ เออ
ใช่
ไม่แล้วพี่อลิสด้วยเห็นด้วยแบบแบบ
อ่าแล้วทีนี้ อ่าแล้วลิมาแล้วทีนี้ปลาแยกไปกับใครไม่รู้คนหนึ่ง
ใช่ไหมครับผม
ใช่ปลาแยกใครไม่รู้ว่าตอนนั้นเราไปทางซ้ายเว้ยแล้วปลาไปทางรู้สึกปลาไปทางขวาแล้วปลาไปตามพอดี
ที่เรา
คือกูไม่รู้อยู่
ปลาแยก
ผมเชื่อ
กับใครนะเว้ยแต่มันเป็นสตีฟอะไม่รู้มันไม่เห็น
ไปใครวะ
skin อะเมื่อกี้เป็นสตีฟอะ
ไม่ไม่ ก็สมมุติถ้ามีคนทำ quest มันจะเป็นสตีฟอันนี้ถูก
อ๋อนั่นแหละไม่รู้ใครทำ
ไอ้โหวตใครตกลงโห
อ่า
quest อยู่อะ
วตโหวตใครหรือว่าโหวต skip ยังไง
ผมโหวตพี่ไม้
ไม่พี่มายืนทำแมปยืนพี่มายืนทำ
เดี๋ยวใจะเย็นไอ้ไม้ไอ้ไม้ไม่รู้
quest อยู่พี่มายืนทำ
เอาเหรอ
ขอ skip
quest อยู่
กูอยู่
ได้ปะ
กูเห็น
กูอยู่ฝั่งเดียวกับคนสี
skip ดีกว่า skip skip skip
เนี่ยอยู่อยู่ฝั่งเดียวกับสีขาว
ฉัน skip นะ
ผมจะคลิปนะ
กับสีสีฟ้าอะเมื่อกี้อะ
เป็นนะเปล่า เป็นนะเปล่า เฮ้ยอย่ามานะ ต่อไป quest เรา reactor ค่ะ ห้อง reactor ตรงไหนเอ่ย แซมช่วยด้วย มีคนตามฉันนะแซม แซม แซมช่วยรอฉันก่อน เฮ้ย หรือว่าน้องแซมเป็นวะ เฮ้ย เฮ้ย มีโอกาสเป็นไปได้สูง มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ อือ
อะไรครับ
ไว้ฮะ
ขอประชุมด่วนวาระฉุกเฉินแห่งชาติ
พี่โตตายเหรอ พี่โตตายอ๋อพี่โตตายนานแล้วพี่โตตายนานแล้ว
ตายคนแรกเลย
ขอ ขอประชุมด่วน ขอประชุมด่วนค่ะ
ผมว่า ผมว่า
ไปหนึ่ง
ไอ้โจ้กับพี่ไม้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไม่
ไอ้โจไอ้โจไอ้โจฟังก่อนฟัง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 โจทำ
กูเดินสวนพี่แซคน
quest โจเมื่อกี้โจทำ quest อยู่แล้วพี่เฝ้าโจอยู่เพราะว่าพี่กลัวฆาตกรมาฆ่าโจพี่พี่เฝ้าโจอยู่ข้างนอกเมื่อกี้โจทำ
ไม่
quest อยู่ห้องเครื่องคุม
จ๊ะ
คือแกว่ากู
ใช่ฮะ
ฟัง
มาตอนหลังกูกูมาตอนที่กูเห็นไอ้โจ้กับไซโคน
จ๊ะต้องเลิก
พี่ผม
ยืนมองกันอยู่
ผมมองผม
ไม่พี่
มึงฟังคน
ยืนมองอยู่
ผมผมขอพูดเลยรอบนึง
มึงฟังคน report หน่อยได้ไหมไอ้เหี้ย
รอบที่ไอ้จ้าไอ้จ้ามารอข้างหน้าแล้วแบบพี่เพลงอยู่ในห้องอะไรห้องไฟทักอย่างนี่แหละแล้วไอ้จ้ามันยืนมอง
กู
อย่าอย่า
อ่ะ
เครียดแหละ
อยู่อย่างเงี้ย
อย่าปาก
มัน
มองแบบ
ตอแหลครับ
มัน
สังเกต
กูไม่เป็น
มันได้ยินเสียง
คน
ครับกูเฝ้า
กูป่ะวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้
เขา
มึงได้ยินเสียงกูกันไหมเนี่ย
ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้ามึงเนี่ยมึงเนี่ย
ได้ยิน
ไม่เป็นฟังฟังพี่อลิก่อนฟังพี่อลิก่อน
มีพิรุธฟังก่อน ผมสามารถซื้อ
ไม่มีใครฟังก
เมื่อกี้ผมทำ quest เพลงเห็นเพลงูเห็น
เห็นเห็นเห็น
มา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 
ฟัง
อ่ะ
อ่ะอ่ะเออรีบเป็นคนเปิดโหวตด้วย
กูจะบอกว่า กูจะบอกว่านางเพลงอะไม่ยอมทำ quest
ไม่ทำอะไร
ไม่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 เพลงเพลงเพลงทำ
ทำแล้ว
quest เพลงทำ quest เพลงอยู่กับเราเพลงอยู่กับเรา
ผมบอกไอ้จ้าผมคิดว่าไอ้จ้าเป็น
อ่ะตอนเนี้ยกูกูไม่กูเพลงจ้า
เพลงเพลงเพลงอยู่ใกล้เรา
อ่าไอโต้มึง
ไม่ได้เป็นกูเพลงจ้าไม่ได้เป็น
เพลง
มึง
กูเพลงจ้าไม่ได้เป็น
ทำไมมึงโวยอย่างนั้นไม่มีสาเหตุอ่ะเฮ้ย
เพลง
กูเพลงจ้าไม่ได้เป็น
เพลง
กู
เพลงเพลงเพลงโจ้เพลงโจ้อยู่กับเราเพลงโจ้อยู่กับเรา
กู
ไม่เอาง่ายๆที่พี่ลิศที่
กูพูดจริงนะ
ตอนเนี้ย
พี่ลิศ
ตอนนี้
ไม่ไว้
บอกที่พี่ลิศปกป้องแสดงว่าพี่เป็นไก่จ้าหรือไม่
กด
ไม่โอ้
ไม่ไม่ เอาโหวตหมดแล้ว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 
ไอ้จ้าไม่ได้เป็นไอ้จ้าเขาทำ quest
กูรู้แล้วใครเป็น
ตอนนี้ไม่ไว้ใจบ้านเลยไม่เพราะหรือว่าถ้าเอาโอเค
<laughs> ใครเป็นอะ ฉันว่าไม้เป็นแน่เลยอ่ะ เอาจริงๆ โอกาสที่ไม้เป็นมีสูงมาก แล้วทำไมนางแซมต้องตาม เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย รวมญาติปะเนี่ย ต่อไปโต้ต้องไปห้องแอดมินค่ะงั้นโต้ขอไปห้องแอดมินก่อน เร็วลูก เดี๋ยวตาย เร็วๆ เดี๋ยวฉันตาย เออเร็วๆๆนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เขาค่อยเลิศมาก เฮ้ย ไม่มีใครมาหน่อยเหรอ เฮ้ย สีอะไรไหวๆเมื่อกี้นี้
ผมว่านะ
ชัดมาก
สันนิษฐานอ่ะคือสีแดง
ใครเดียววะ
ชัดเจน
เป็นแน่เลย
กูเนี่ยเหรอ
ชัดเจน
ผมว่าแดงเป็นเว้ย
ไอ้โจ้
ใช
โจ้โจ้ให้ค่วามบริสุทธิ์พี่หน่อยโจ้โจ้อยู่พี่ตลอด
ผมว่าแดง
ไม่
ชัดเจน
ผมอยู่กับพี่ตะคน
ไม่ไม่
ชัดเจน
ตลอดพี่
ใช่โจ้อยู่พี่ตลอด
โจ โจไม่ใช่ โจเมื่อกี้มึงอยู่กันกันสามคนมีจ้ามีมึงมีกู
โจ้อยู่กับพี่ตลอด
แต่เมื่อกี้ไอ้ไซโคนจะแยก
ไม่
โจ้ฟัง
ออกไปคนเดียวแล้วก็อลิสไปเจอศพ
โอ้โหอ่ะฟังฟัง
ไม่พี่แต่ว่าผมไว้ใจพี่ตะคนตอนตอนแรกที่ผมทำ quest พี่ตะคนดูดูผมอยู่จริง
แต่ว่าฟังฟังฟัง ใช่ดูตลอดแล้วมันอยู่สองคนด้วยโจ้ใช่ไหมตอนนั้นอะ
ๆใช่
แล้วฟังฟังฟัง
แล้วแต่เราเมื่อกี้อยู่กับไอ้จ๊ะ
แล้วถ้าแล้วถ้าสมมติมีคนถ้าถ้าสมมติมีคนฆ่าศพนานแล้วอะ
เออถ้าเป็นพี่ตะคนพี่ตะคนก็ฆ่า
ใช่ มันมันมีสองกรณีเว้ยมัน
ตอนนั้นมันต้อง
เอางี้เอางี้
มีสองกรณีใช่
ฆ่า
เอางี้ทุกคนอธิบายเสร็จแล้วคือให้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 อธิบายเลยดีกว่าว่าเพราะว่าอลิสอะเดินตามใครบางคนอยู่ตอนนั้น
อยู่กับโจ้ตลอดถามโจ้
อลิสอธิบายไป
กูเห็นแซม
โอ้แซม
โอนเลยโอนเลยโอน
โอ้โห
กูเห็น
เลย
อยู่กับโจ้ตลอด
แซม
โอนเลย
โจ้
ไม่พี่ตะคนแต่ว่าเมื่อกี้พี่ไม่ได้อยู่กับผมผมอยู่กับไอ้จ๊ะ
โอนเลย
ไม่โอ้โห
ไอ้จ๊ะมันดูไอ้สตีฟที่มันกดกดกดนี่อยู่
กูทำกูทำ quest เลยใช่ไงกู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 ทำอยู่ไงเมื่อกี้กูมันบั๊ก
กูเห็นแซมแล้วแซมมาเดินผ่านศพ
ไม่รู้ว่าแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ดู
แล้วแซมเดินผ่านศพ
กูทำอยู่กูทำ quest อยู่
แล้วแซมเดินผ่านศพ
พี่ตะคน
ไม่เห็นโอ้โหกูจะร้องไอ้โจ้โจ้อยู่กับพี่ตั้งนานโจ้
แล้ว แล้ว
เออน้องน้องไม่รู้น้องน้องโหวต
น้องเยอะพี่
skip
น้องน้องเยอะพี่พี่ไม่รู้
น้องโหวต skip น้องโหวต skip น้องไม่รู้
คน skip หรือโหวตใส่
โอ
ไม่ทันแล
โคน
เคพี่บอก skip
้ว
น้องโหวต skip
เออเดี๋ยวโอนสคริปต์ว่า
โจ้บอก skip พ่อมึง เออ้
เย
พี่ตะคน
อีพี่แซมแม่งหลอก
โถ่
ฉันพูดเลยนางปลาแน่ๆ ไม่ทันแล้วนางปลาหล่อนได้ปล่อยโป๊ออกมาเรียบร้อยเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย แซมหาย
จ้า
เดี๋ยว
จ้า
จ๋าอะไร
พี่เป็นไม่ไม่
ดูดิ
กูอยู่ตรงนี้
ไม่พี่พี่เป็น
ไม่
ไม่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 พี่
กูอยู่ตรงนี้
ไม่เห็น
ปาเป็นผมโหวตพี่ผมโหวตพี่โหวตต่อหน้าต่อตาผมโหวตพี่ผมโหวตพี่
กูอยู่ตรงนี้ กูอยู่ตรงนี้ กูอยู่ตรงนี้
อลิส
ผมไม่ไม่พี่อลิเห็นผมใช่ไหมพี่อลิเห็นไหม
ปากูอยู่ตรงนี้ ปากูอยู่ตรงนี้
พี่ พี่ปาเป็น
ไม่ก็กูอยู่อ่ะ
ปากูอยู่ตรงนี้
พี่ปาเป็น
ตอนนั้นจ้ามันอยู่ระหว่างอ่ะอยู่ใกล้ๆพี่แซมเลยเว้ย
มีอะไรสักเสียไหมพี่เป็นพี่เป็นพี่ไม่เกี่ยวพี่ผมเห็นคาตาผม
ปา กูอยู่ตรง
ไม่
เห็นลูก
นี้
ไม่ใช่คือจ้า
ตาลูกตาผมจะหล่นไปทางตีนละ
กูอยู่ตรงนี้
บอกความจริงไปเหอะ
ผม พี่เป็นพี่เป็น
ไอ้จ้า โอ้ยอลิส
พี่เป็น
ทำไมวะมันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะถอดแว่นออกแล้วอ่ะผมถอดหน้าออกแล้วพี่อะเป็นเนี่ยเปิดคุยอะไรออกซิเจนจะตายห่ากันตรงนี้แหละ
ฉันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ปาฉันอยู่ในห้องเดียวกับ
พี่อะเป็น
อยู่กับไอ้โจ้ตลอด
พวกหล่อน ฉันอยู่ในห้องเดียวกับพวกหล่อน
โอ้
ฉันอยู่ในห้องเดียวกับพวกหล่อน
โหผมอยู่ห้องเดียวกันเลยผมเดินตามตูดพี่เมื่อกี้
ฉันอยู่ในห้องเดียวกับพวกหล่อน ฉันอยู่ในห้องเดียวกับพวกหล่อน
อ่ะมันทีช่วงระยะหนึ่งอ่ะช่วงที่อลิสทำ quest อย่างเงี้ยจ้ามันแอบไปฆ่าคนอื่นอย่างเงี้ย
ฉันเห็น ฉันไม่ได้ทำ quest
โอ้โหแอบไปฆ่า แอบไปฆ่าแถวนี้มันมีท่อท่อเป็นล้านเลยพี่ดูดิ
โอ้ยท่อเป็นล้านเลยไม่เดินออกไปก็ได้ออกไปฆ่า
อ๋อ ไม่ อ๋อ
พี่
ก็ได้บางที
อ๋อ
อะเป็น
ที่แบบ
กูเหนื่อย ช่วยกันด้วย คุณนาย
พี่อลิส
โอ้ย
พี่อลิสเดี๋ยวพี่ฟ้า
ช่วยกันด้วย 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 คุณนาย
แล้วเป็นอ่ะ
โอ้ โอ้ ปา ไม่เนียนแล้ว
แม่งฆ่ากูต่อหน้าต่อตา